ตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วครับเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างหรือว่ามันมันตอดก็หรือแตก,กลายอะไรอย่างเงี้ยครับครับลุงก็จริงจริงจริง,รงอ่าตัวแรกก็ b p l าสเซ t นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับสมองในเรื่องของความจําหรือการบํารุงสมองอะไรเงี้ยครับส่วนตัวเนี้ย Vital Immortal เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะครับผมโดยที่เราเราเล่นคําพ้องเสียงของ b บไทม์กับเรื่องของ t i ม e เวลาครับเป็น Immortal ก็คือเวลา ที่เราต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกับอิมูทามก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยใบไทม์อะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ได้ทีมไอเอ็นดีมามาช่วยเดเวล็อปตัวตัวอิมูทามตัวนี้ครับด้วยด้วยคอนเซ็ปที่เหมือนกับว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่เหนือกว่าเหนือกว่าที่เราเหมือนกับว่าเคยเคยเคยเสริมสร้างกันอยู่ในทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับก็อธิบายอย่างนี้คือจริงๆแล้วร่างกายของเรามันประกอบด้วยภูมิคุ้มกันสองประเภทครับประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า innate immunity อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า adaptive immunity ครับ innate immunity เนี่ยเป็นภูมิกันที่เรามีโดยมีแต่กําเนิดหมายความว่าเราเกิดมาเนี่ยเรามี innate immunity ก็คืออเราอาจจะเห็นอาหารเสริมที่เหมือนกับว่าช่วยในช่วยในเรื่องนี้ครับในตลาดมันก็คือเบต้ากลูแคนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง innate immunity มันคือภูมิกันด่านแรกภูมิกันทั่วไปที่อาจจะช่วยช่วยในเรื่องของแบบการเรื่องช่วยช่วยภูมิกันร,ร่างกายแบบทั่วไปเออผมตื่นเต้นเหมือนนะี่ยว่ก แผลฟกช้ำหรือว่าแบบหกล้มเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเป็นภูมิคุ้มกันด่านแรกของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวที่2องเขาเรียกว่า adaptive immunity มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นได้เองหรือว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่จําเพาะเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งสําคัญของ adaptive immunity เนี่ยเขาเรียกว่า antibody ที่มันจะไปคอยอดักจับเชื้อโรคหรือว่าไวรัสพวกโคว covid19 หรือว่าอีสุกอีใส่อะไรต่างๆครับที่เป็นแบคทีเรียกับไวรัสทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง vital immune time เนี่ย มีเขาเรียกว่า L triptophan เป็นเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นเป็นเป็นตัวยึดกรดอะมิโนหลายๆชนิดให้รวมกันแล้วกลายเป็นขาตัววายหรือว่าเป็นแอนติบอดีที่ที่ผลิตได้เองจากจากร่างกายอะไรเงี้ยครับบวกกับเบต้ากูแคนก็มีด้วยแล้วก็อีกอันนึงที่มีเป็นเป็นฮีโรนกรีนก็คือไบไทม์ตามชื่ออะไรเงี้ยไบไทม์ก็ช่วยในเรื่องของการยับยั้งจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในร่างกายเราอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปต่อต้านกับแบคทีเรียที่เข้ามาในร่างกายเราแล้วก็สัมคอีไ มากมายอะไรเงี้ยครับยาวนิดนึงขอโทษด้วยครับคือคิดอันนี้ใช้เวลาคิดค้นนานไหมลูกนานครับก็จริงๆตัวเนี้ยเริ่มเริ่มทําตั้งแต่ปล่อย B p r o s นะครับตั้งแต่ประมาณเดือนเก้าของปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ค่อย,ยๆ develop มาเรื่อยๆใช้เวลาศึกษาอยู่หลายเป็นเดือนไหมนนครับเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับถึงจะเริ่มเริ่มผลิตเริ่มทําอะไรเงี้ยครับพี่หนุ่ม เห็นวิลกิ้งเราเหมือนเราอินมากๆกับเกลยุทธ์ทางวันนี้เราลงไปดูแลอะไรที่ไหนมากขึ้นอะไรนะครับขอโทษด้เป็นเราอินมากกับการการทำงานท่าดของเราอย่างเงี้ยเราลงดูแลที่ถนนมากขึ้นก็จริงๆทำเกือบจะทั้งหมดเลยครับตั้งแต่การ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 เลือกฟังก์ชันก่อนว่าเราอยากจะลงไปอยู่ในในฟังก์ชันไหนของของการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยรวมถึงการ develop concept การลงมาว่าแล้วเราจะช่วยเรื่องนี้ยังไง ลงไปศึกษามันก่อนว่าเนเจอร์ของของสิ่งที่เราจะลงไปลงไปเสริมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเสร็จแ,แล้วมันมีอะไรที่อยู่ในตลาดบ้างแล้วเราจะเราจะเสริมให้ให้สิ่งที่คนผู้บริโภคเนี่ยคอนซูมเข้าไปเนี่ยเขาจะได้อะไรที่เหนือกว่าเหนือกว่าที่เขาใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็มีการปรึกษากับทีม R&D แล้วก็คิดคอนเซ็ปต์คิดวางสูตรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ออกแบบจนจนเหมือนกับว่าทำมาร์เก็ตติ้งอะไรเงี้ยก็ จริงๆก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนถึงจนถึงจบเลยเหมือนกันครับทำทำเกือบทุกอย่างแต่ว่าก็มีทีมมีทีมของวิทเลช่วยทําด้วยรวมถึงเราก็มีทีมไอดีมีทีมเอลซอร์สด้วยที่เหมือนกามาช่วยกันทำอ่างเงี้ยแต่ว่าผมก็จะลงลงไปอยู่ในในทุกๆ Proces s อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมิคินแสดงว่าจากผลิตภัณฑ์ตัวแรกพอมาถึงตัวที่สองเนี่ยแสดงตัวแรกมันเตตมากตัวนี้ก็เลยต้องมาที่ต่อเนื่องเลยก็ก็ประสบความสําเร็จ ประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแบบตุงตามมากแต่ก็ก็ก,ก,ก็ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกทุกคนด้วยที่เหมือนกับว่าสนับสนุนแล้วก็เหมือนกับว่าช่วยช่วยทําให้เหมือนกับว่ามีพร s เซ s มันมัน,ม,น,ม,นมันถึงตรงนี้อะไรเงี้ยครับส่วนตัวที่2ก็คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะเดเวอร์ซิฟายลายของของของเวลบีอ well ใใิในในในเทอมของวิ t ทัอะไรเงี้ยให้มันกว้างขึ้นให้มันไปอยู่ในชีวิตของคนได้ในหลายๆสเปมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ คือต่อไปคือมือกินกะมุ่งเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพแล้วแหละใช่ปหก็จริงๆใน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  definition ของวิตเทลแล้วกันจริงๆผมมาสร้างแบรนด์นี้แล้วก็ define มันว่ามันเป็น invest in well-being อะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งใน well-being เนี้ยผมไม่ได้ไม่ได้จำกัดมันว่ามันเป็นแค่ supplement หรือว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้มันเป็นเป็น lifestyle well-being ะครับในอนาคตเราอาจจะแตกลายมันออกไปทำเป็น casual supplement แบบไป เป็นของแบบที่มันช็อตไซเคิลมากขึ้นแก้โซลูชันที่มันสั้นมากขึ้นหรือว่าไปอยู่ในฟอร์มอื่นๆไปอยู่ในฟังก์ชันอื่นๆที่ที่ยังอยู่ในในอัมเบร่าของ well being เวลอิ่งอะไรเงี้ยครับคือเราอยากทําอะไรที่มันแบบหลากหลายไปอยู่ในชีวิตคนได้ในหลายๆที่อะไรเงี้ยยกระดับชีวิตคนจริงอยากได้ให้เอชพีเอ็นที่ที่ดีขึ้นกับกับ,ก,บกับชีวิตเราอะไรเงี้ยครับนีอะไรบ้าเนรษฐกิจเราก็คาดนาโตไว้างีเลยเดี๋ววันนี้ เสียงว่าเสียงว่าตีกันแหละต้องต้องถามทีละคนอ่ะใครใครจะถามมาต่อปีนี้เป็นเระดาษเป็นหนึ่งในการอ๋อจัดกระดาษทัดทัดกันพีนี้ขาดีกว่าดิกินครับผมแสดงว่าตอนนี้ธุรกิจเราอ่ะขยับขยายมากขึ้นมากขึ้นเริ่มเป็นซีอีโอติมตัวแล้ว มันจะจริงจังในธุรกิจแบบว่าเป็นเปิดเป็นบริษัทใหญ่เลยไหมก็จริงๆคุผมตัวเราอะจริงจังมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ที่ผมว่ามันมันยังมันยังเปิดแบรนด์มาได้แค่ไม่ไม่ถึง1ปีเลยี้ยครับตอนนี้ก็เป็นผลิตที่2เราก็พยายามจะทําให้มันดีที่สุดแล้วพี่หนุ่มอยากให้มันแบบให้อยากให้มันโตขึ้นอยากให้มันกว้างขึ้นอยากอยากด i เวอ s ร f ซฟายมันให้ไปอยู่ในในหลายๆช่วงของชีวิตมากขึ้นไปอยู่ในหลายๆจังหวะของชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ อยากทาให้ดีที่สุดแล้วกันไม่ไม่ได้แบบเหมือนว,ว่าว่าเราเราจะแบบโอ้โหไปแบบใหญ่โตอะไรแค่ไหนเราเราทำเพราะเราเรามีแพชชั่นกับมันเราสนุกแล้วเรารู้สึกว่าเราเราอยากจะเราอยากจะทําให้เขาเรียกว่าอันเบสิกนิดของชีวิตเรามันมันแบบถูกถูกเสิร์ฟครับมันอาจจะเป็นเป็นนิดที่เอ้ยจริง,รงๆเราอาจจะใช้ชีวิตแบบนี้มันก็มันก็ลงตัวแล้วมันก็ดีอยู่แล้วแต่เราอยากจะนําเสนออะไรที่มันดีขึ้นไปอีกที่ที่ที่มันทําให้ชีวิตเราดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับแต่เพื่ปีถึงจะเกิด ใหมาเลยอะ่ะอะไรนะปีว <ules> <klore ret ro ired> ่าละมากเลยนะคือิผลิตภัณฑ์ของเราอะมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาดยังไงก็จริงๆสําหรับวิต้าอิมูทามะครับในท้องตลาดส่วนใหญ่ในเรื่องของเรื่องของภูมิคุ้มกันเนาะก็เราก็จะเห็นกันแบบชัดๆก็จะเป็นเนี่ยครับเบต้ากลูแคนที่ที่เราเห็นกันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยรวมถึง รวมถึงวิตามินซีหรืออะไรต่างๆเนาะซึ่งวิต้าอิมูทามเนี่ยมีหมดเป็น POP ส่วนสิ่งที่แตกต่างอย่างที่ผมบอกคือมันคือ adaptive immunity ซึ่งจริงๆแล้วผมพยายามจะลงไปศึกษาสิ่งนี้แบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วสร้างร่างกายของเรามันไม่สามารถสร้างแอนติบอดีได้เองแต่ว่าหมายความว่าการการที่เราเอาอะมิโนแอซิดห้าตัวเนี้ยแล้วมีหนึ่งตัวคือแอลทูร์บอแฟนแล้วรวมมันให,ให้ให้ให้มันกลายเป็นขาตัววายหรือแอนติบอดีเนี่ยอันนี้มันเป็น innovation ของของ ของเท็กซัสว่ามันมันเหมือนว่ามัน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 เป็นมันเป็นมันเป็นอินโนวชั่นที่ที่ที่ยังไม่มีใครออฟเฟอร์ในตลาดอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากๆเลยนะเท่าที่เราเหมือนว่าไปไปรีเสิร์ชมาว่าในตลาดตอนนี้มันมีอะไรบ้างเลยรลนทีมไอเดียเราก็ได้ทีมไอเดียที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยครับจนเลยเราแบบได้ได้สินค้าที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็แล้วก็มีฟังก์ชันที่เหนือกว่าอะไรเงี้ยครับเรื่องเปิดเกี่ยวได้หลือแหล่เที่ยงนี้เที่ยงละใช่ครับได้เลยครับตอนนี้ ถ้าเรากินพี่ถามนิดน,นึงค่ะ,ะจากฟีดแบ็กตัวแรกอะในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารนะมันมีฟีดแบ็กของไหนจากผู้ได้โพลที่เรารู้สึกว่าเออมีกําลังใจในการทําต่อในตัวที่สองนี้ก็จริงๆผมว่าเราเรา,เราก็ได้ฟีดแบ็กที่ที่ดีมาตลอดทางนะตนนั้งแต่เราจะเริ่มทําจนถึงเราเริ่มปล่อยจนถึงเราคนไปเลยได้เริ่มลองกินจนถึงเราได้เห็นฟีดแบ็กของคนที่กินแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันทําให้เรารู้สึกว่า เวลาเราตั้งใจทําอะไรเราอยากพัฒนาอะไรแล้วเรา <S <S 1> <S 1> <ๆ>เราลงไปศึกษาแล้วเราเราเราดูไซเคิลของมันจนมันจบแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออสิ่งที่มันเหนือกว่าสิ่งที่มันเหนือกว่าความสําเร็จในในเชิงแบรนด์มันคือความสําเร็จที่เรารู้สึกว่าเราได้เราได้ยกระดับชีวิตของคนจริงๆอะไรเงี้ยเราได้ทําให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นแล้วเราอยากให้แบบชีวิตของของคนอื่นๆที่ เข้ามาบริโภคของเรามันดีขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วมันก็อยากให้เราเหมือนกับอยากจะไปพัฒนาในเรื่องอื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับอ่ะกินงั้นพี่ใ,ให้ฝากเลยแล้วกันสําหรับผลิตัณตัวที่สองครับผมก็สําหรับวิต้าอิมูทามนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อย่างที่บอกคือช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับผมแล้วกออ็อย่างที่ผมว่าใ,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 ในในช่วงชีวิตของเราในในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี้อะไรเงี้ยครับเราอาจจะ ใช้ชีวิตอยู่กับก็อย่างที่รู้กันมันโควิดอะไรอย่างเงี้ยครทำให้เราอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นต้องเจอกับไวรัสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงสิ่งอื่นๆมันทําให้เราระวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในในทางกับการพอเราพอเราเครียดอะไรเงี้ยครับมันทําให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้แย่ลงอะไรเงี้ยครับก็วิท้าอิมูทามเนี่ยก็สำหรับผมผมผมรู้สึกว่ามันคือการเข้าไปช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันอย่างอย่างอย่างครบวงจรครับเพลงหรืออะไรเพลงใหม่หรือโยม ขอโทษขอโทษเอาใหม่บิลกี้ดีทีครับไม่เป็นไรครับก็สำหรับวิต้ลอิมูไทมผมรู้สึกว่ามันมันมันเข้าไปช่วยช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเราที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วให้มันแข็งแรงยิ่งขึ้นบวกกับสร้างสิ่งที่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างขึ้นได้เองอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะทําให้เราอ่ามีความเสี่ยงกับชีวิตในทุกวันนี้น้อยลงแล้วทาให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับโอเคนะงานบ้านพิชชา ก่อนหน้านี้ที่ท่านมีขึ้นหลังข่าวออกมาว่ามีการแบบจะไม่เล่นละครได้เอางานแสดงอะไรเงี้ยเป็นแบบนี้ไดร้องเพลง่คนเดียวอะไรอีกแบบนี้หรืออะไรนะครับได้ยินไหมเสียงมันก้องในเรื่องราวแบบนี้ตต่อใช่ไว้ทีละครใช่ไหมลูกก็คือที่แบบจะไม่รับการละครอ๋อรับรับครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าผมว่างานแสดงมันเป็นมันเป็นอะไรที่ที่ยากยากกว่างานงานเพลงครับหมายความว่าคาว่ายากคือหมายความว่าการที่เราจะลงไปทํางานอะไรอ่ะมันยากกว่าในมุมที่ว่างานแสดงมันเหมือนเราเราในฐานะนักแสดงอ่ะเราเราต้องเราต้องเจองานที่ใช่ด้วยหมายความว่าเราไม่ไม่ผมรู้สึกว่างานแสดงมันคือการที่ทีมงานหรือพ่วงกับหรือว่างานงานนั้นอ่ะเขาต้องอยากทํางานกับเราเราต้องตรงกับกับสิ่งที่เขาต้องการด้วยอะไรเงี้ยบวกกับ2คือ เราก็ต้องอยากทํางานกับเขาด้วยเราก็เหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่ามันต้องเป็นสองข้างที่ซิงกันนะครับเราถึงจะมาทํางานร่วมกันได้ซึ่งเหมายนวามว่าเวลาเราทํางานการแสดงมันเป็นงานที่เราต้องใช้เอฟฟอร์ยเยอะมันใช้เวลานานเราใช้แบบพลังกายพลังความรู้สึกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามัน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 อาจจะมีเข้ามายากนิดนึงต่างจากงานเพลงที่จริงแล้วงานเพลงมันเหมือนตัวเราเองเป็นผู้กำกับของงานเราเองเราสามารถควบคุมสิ่งที่เราอยากจะนําเสนอแล้วเราก็ลงไปเป็นนักแสดงเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเหมือนกับว่าอาจจะมี ทำลายหรืออะไรต่างๆที่ชัดเจนกว่ามีเรสชั่นที่ชัดเจนกว่าอะไรเงี้ยส่วนงานแสดงมันอาจจะต้องรองานที่ใช่หรือว่าถูกจริตเราถูกจริตเขาแบบสุดท้ายสปาร์กกันถึงจะได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆก็ยังมีแพชชั่นกับงานแสดงอยู่แล้วก็ยังรอยังรอโอกาสดีๆแล้วยังรอแบบพี่ๆแบบที่แบบอยากร่วมทํางานกับเราแบบมาแบบชวนเราอยู่เราก็แบบหาโอกาสในงานแสดงที่เรารู้สึกว่าเราอินอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพีคุณเลือกมากขึ้นกัน จะปวดตาเปี่ยนนะครับจริงๆก็เล,กเลือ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 กมากขึ้นไหมจริงๆก็เลือกก่อนหน้าน,นี้ก็คือเลือกเลือกอยู่แล้วอะไรประมาณนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหยากเล่นตัวแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทํางานที่เราเราอินแล้วเ,เ,เราเราแบบมีแพชชั่นกับมันแล้วสุดท้ายสิ่งนี้มันจะกลับมาดライブเราทำทำให้เราแบบทํามันออกมาได้อย่างดีที่สุดจากจากสัญชทัตยานของเราอะไรเงี้ยครับก็ จริงๆอย่างแปลรักหรือว่าอย่างรักสุดใจหรืองานที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อินทุกอันนะผมก็แบบมีความสุขที่ได้ทาทุกอันเ้ยแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะมากกว่าในช่วงนี้ที่มันอาจจะยังไม่มีงานไหนที่เราอาจจะเหมาะกับงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนกับว่าหรือว่าเราเราจริงๆผมที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาผมก็มีไปแคสแคสงานงานการแสดงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับว่ามันก็ยังยังไม่ยังไม่คลิกยังไม่แบบสปาร์กลงเอยกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ บิลกิงง้งมังกรเซียนซีรีส์ไวท์ไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างซีซีรีส์ไวท์ไทยตอนนี้เหรอครับก็จริงๆผมว่าซีซีรีส์ไวท์ไทยตอนนี้ก็ก,ก็ก็ยังก็ยังมีผลตอบรับที่ดีอยู่นะหมายถึงว่าที่ที่ผ่านมาผมว่าซีซีรีส์วท์ก็เป็นก็เป็นซีรีส์ประเภทหนึ่งแหละเนี่ยผมผมผมก็ผม,ผม,ผมสำหรับผมผมว่ามันก็คือซีาารีส์ธรรมดาไปแต่ว่ามันเป็นซีรีส์อีกอีกแคตตากรีหนึ่งล้วกันอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าอย่างล่าสุดก็ยังเห็นเหมือนกับว่าก็ยังมีซีรีส์เรื่องใหม่ ก็คิดว่าก็ก็ดีนะครับก็ด hey, like ีอยู่ยังเป็นตลาดที่ยังน่าสนใจแล้วก็ยังคึกคักกันอยู่เลยไงเยครับแต่รู้สึกยังไงว่าคนก็อยากให้เรากลับมาเล่นซิตี้วันกินมองยังไงบ้างจริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้ปิดกั้นนะจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของอย่างที่บอกนแสดงมันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสที่เข้ามาแล้วมันมันเป็นจังหวะที่มันท้าทายสำหรับเรามันปลุกไฟในตัวเราทําให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะลงไป อินบอฟในโปรเจกต์นี้อยากลงไปเหมือนผมผมผมจะใช้คําว่าเวลาเราทํางานแสดงอะไรเราเหมือนเราเวลาผมว่าทุกทุกงานแหละเวลาทํางานอะไรเราเหมือนเราถวายชีวิตให้มันเราแบบเราเต็มที่ให้มันเราแบบเอาทั้งกายทั้งใจลงไปทํามันจริงๆอะไรเงี้ยมันมันยังผมว่ามันยังไม่เจองานที่ที่ที่มันแบบคลิกกันทั้งสองฝั่งมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งผมผมแบบผมไม่ได้จํากัดว่ามันจะเป็นวายหรือไม่เป็นวายนะคือถ้าเป็นวายแล้วสุดท้ายมันมันคลิกเรามันมันมันสามารถโมทิเวตเราได้ผมก็ทํา หรือถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่เราก็ทำเหมือนกันเลยเงี้ยผมผมแบบไม่ได้แบบเหมือนแบ่งแยกว่าเฮ้ยอันนั้นทำอันนี้ไม่ทำขนาดนั้นเลยเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเลยเงี้ยครับก็ถึงกระแสของบิวตี้พีนะคะตอนนี้ก็คือุล่าสุดแต่ก็รวมแซงคอนเทนต์เก่ารีเศษ5ปีกันพุ่นโมเมนต์ของเราคือคู่เดีเข้าไปดูแฮชแท็กนะครับยิน ยังไม่ได้ดูเลยครับผมผมไม่ได้เล่นทวิตเตอร์แอใช่ก็จะแบบส่วนใหญ่ถ้าถ้าเราเห็นก็จะแบบมีคนส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยครับใช่เราคิดเหมือนว่าเราไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วเราบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพีพีเราอาจจะไม่ถึงจุดนี้เลยก็ได้อะไรเงี้ยความรู้สึกเราทําไมเราคิดเป็นแบบแบบนผมรู้สึกว่า หมายถึงเราผมกับพีพีเราเราผมเรียกว่าเราเราเริ่มเราเริ่มการทํางานตรงนี้มาด้วยกันเลวกันเราเรารู้จักกันมาก่อนที่เราจะมาเริ่มเข้ามาสู่ในในวงการนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราเริ่มพร้อมกันแล้วผมว่ามันพิเศษตรงที่การที่เราจะเริ่มมันมันน้อยมันอาจจะน้อยคนนะครับที่เหมือนว่ามีมีสเต็ปการเดินทางในการทํางานแบบเคียงข้างกันมาตลอดเลยสำหรับผมกับพีพีผมรู้สึกผมรู้สึกถึงสิ่งนั้นไม่ว่าการจะเป็นเหมือนกับว่า มีโอกาสได้ทาอะไรใกล้ๆกันมีโอกาสได้เล่นซีรีส์พร้อมกันต่อยอดมาใ,ใกล้ๆกันเติบโตประสบความสำเร็จมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าผมแฮปปี้มากเพราะว่าเหมือนว่าเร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 าซัพพอร์ตกันแล้วเราเอดูเคทกันอะไรเงี้ยหมายความว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราเห็นวิธีการรับมือก,กับปัญหาของกันและกันแล้วเราก็เรียนรู้จากกันและกันรวมถึงเราก็ช่วยเหลือกันและกันอะไรเงี้ยมันเลยทําให้เราผมรู้สึกว่าการมีพีพีตลอดการเดินทางที่ผ่านมาจนมาถึงตอนนี้มันทําให้ผมพัฒนาและเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ ผมคิดว่ามากกว่าการที่ผมเดินคนเดียวอะไรเงี้ยผมเลยถึงบอกว่าถ้าไม่มีพีพีมันมันอาจจะไม่มีผมที่เป็นผมตอนนี้เพราะเราเราช่วยเหลือกันแล้วเราสอนกันเราเราเรียนรู้จากกันและกันตลอดอะไรเงี้ยครับเราจะจับมือกันแบบนี้ตลอดไปไหมพิวยิ่นก็ผมว่ามันมันเป็นเรื่องของของของโอกาสด้วยอะไรเงี้ยผมว่าที่ผ่านมาด้วยนะครับหมายความว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเรามีโอกาสเข้ามาทํางานด้วยกันเรามีโอกาสที่จะต่อยอดไรต่อกันไปเรื่อยๆแบบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงว่า ในอนาคตเรายังจะมีโอกาสได้ทํางานต่อวกันอีกไหมหมายความว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นโอกาสของพีพีคนเดียวมันอาจจะเป็นโอกาสของหมคนเดียวแล้วอาจจะต้องมีโอกาสของของต่างคนต่างไปแต่ว่าหมายความว่าสุดท้ายคือผมรู้สึกว่าในเรื่องของในฐานะของความเป็นส่วนตัวเราก็ยังสนิทกันแล้วเราก็ยังซัพพอร์ตกันเราก็ยังช่วยกันทุกเรื่องคุยกันทุกเรื่องปรึกษากันได้แล้วก็เรียนรู้ซัพพอร์ตกันได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของงานแบบมันอย่างที่ผมบอกว่ามันมันไม่ใช่แค่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของคนอื่นๆที่ทํางานกับเราด้วยว่าเขา ยังเห็นภาพหรือดิเรกชันการทํางานที่เรายังไปด้วยกันแบบนี้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีวกิ้นกังวลไหมถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดต่างคนต่งางไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทําให้ความรู้สึกเหมือนว่าดพรชันในการทํางานมันลดลงอะไรอย่างเงี้ยบิวกินผมว่ามันก็มีส่วนนะจริงๆแล้วหมายควาว่าเราเราแต,แต,แต่แต่ในอีกมุมหนึ่งคือเราก็รู้สึกว่าความพิเศษของผมคือหมายควาว่าถ้าถ้าวันหนึ่งผมผม,ผมมีโอกาสได้ไปพีพีเขาจะดีใจกับผม ถ้าวันหนึ่งพีพีมีโอกาสได้ไปผมก็จะดีใจกับพีพีเราเราไม่ได้แข่งกันนะครับเราเราเราซัพพอร์ตกันแล้วก็แล้วก็เหมือนพูดยังไงคือมันมันเราเราอาจเราอาจจะเราอาจจะหวงนิดนึงเวลาที่เราไปทํางานคนเดียวแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายคือไม่ว่าใครจะจะจะ,จะเติบโตไปทางไหนเราต่างซัพพอร์ตกันและกันแล้วก็สนับสนุนกันและกันให้ให้ต่างคนแบบมีทางที่ดีที่สุดของตัวเองเสมออะไรอย่างเงี้ยครับแย่หรอกเหมือนแต่ละกสองเลยเนอะฮะ เขาชีวิตผมไปเขียนเราเล่นเราเล่นไม่เพราะว่าเพราะว่ากินตอบว่าพีพีเป็นมากกว่าครอบครัวจนไม่มีคํานิยามเพราะว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากคือผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าคือจริงๆแล้วในในชีวิตเรานะผมผมเชื่อว่าทุกคนแหละเราเรามีชีวิตหลายหลายแง่มุมเราอาจจะมีสังคมเพื่อนเราอาจจะมีสังคมการทํางานเราอาจจะมีสังคมครอบครัวเราเรามีหลายๆสังคมในชีวิตอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมคือที่ผมบอกว่าพีพีเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าครอบครัวคือ เขาอยู่ในหลายๆสังคมของผมมากๆจนแทบจะแบบเข้าใจชีวิตแล้วแล้วเรารู้จักกันมากอะไรเงี้ยหมายความว่าเขาทํางานกับผมเขามีชีวิตส่วนตัวที่สนิทกับผมเขาก็รู้จักกับที่บ้านผมผมรูกก้จักที่บ้านเขาเราเป็นเหมือนครอบครัวกันและกันมันเลยทําให้จริงๆแล้วพีพีเป็นมากขเขาคือคือเขาเป็นหลายๆอย่างในชีวิตผมมากๆเพราะว่าเขาเข้าใจชีวิตผมมากเราผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าชีวิตเรามันเป็นวงกลมวงหนึ่งที่เราอาจจะไป เหมือนเขาเรียกว่าเหลื่อมกับวงกลมหมอ,อนอื่นในสังคมอ,อ,อื่นเน่ะวงกลมของผมพีพีมันเหลื่อมกันเยอะมากโดยที่ผมนึกบอกว่าพีพีเขาพิเศษกับผมมากในเชิงของของของความเป็นตัวตนของผม <c oughs> งอะไรเงี้ยครับบิวกินไม่มีคําจํากัดความเลยจริงๆเหรอในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีจริงๆผมผมก็ไม่รู้คือคือเราเราเราผมไม่เคยพยายามหาคําตอบเลยนะจริงๆแล้วหมายความว่า ผมไม่รู้สึกว่าเราเราเราต้องนิยามกันว่าเราแบบเป็นอะไรเราต้องเป็นแค่เพื่อนหรือเราต้องเป็นครอบครัวหรืออะไรผมรู้สึกว่าเออคือแต่ว่าแต่ว่าคือคือมันมันก็เข้าเข้าขายหลายๆอันแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์สักอันอลยเงี้ยจนผมไม่รู้ว่ามันผมจะนิยามมันว่าอะไรแต่ว่าคือบอกได้ว่าคือเขาก็เป็นเป็นเป็นเหมือนครอบครัวเป็นมากกว่าครอบครัวเป็นเป็นหลายๆอย่างเป็นอย่างที่ผมบอกเขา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 ความสําคัญกับชีวิตผมมากๆอะไรเงี้ย วิกิตอีกเรื่องหนึ่งพี่ขออนุญาตถามเรื่องสัญญากระทางนาดาวและคุณสงสัยมากว่าเออเห<ฮ>มือนว่าช่วงนี้สัญญาของเราใกล้จะหมดแล้วกระทางนาดาวเ,ออเราคิดแผนไว้เรียงว่าจะอะไรยังไจงจริงๆผมยังไม่ได้มีแผนไปไป,ไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ก็ยังยังก็ยังอยู่อยู่ที่นาดาวมีแผนที่อยู่ที่นาดาวแล้วก็คือยังยังยังไม่มีแผนออก <laughs> ยังไม่ได้มีแผนออกก็ก็ยังอยู่แล้วก็รอ รอก็จริงๆก็มีคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่ตล,ลอดเลยเงี้ยเรื่องของการวางเดเร c ชั่นว่าออในปีนี้เราเราจะมีทําอะไรอีกเราจะมีมีงานอะไรเราจะวางเดเรคชั่นการเป็นศิลปินของเรายัางไรอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็คอยช่วยสปอร์ตเราทั้งในเรื่องของการเป็นนักแสดงการศิลปินรวมถึงการช่วยดูภาพลักษณ์ของเราในเรื่องของการทรําธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยจริงๆเขาเขาพี่ๆเขาก็นาดาเหมือนเป็นครอบครัวคอยดูแลชีวิตผมอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็ไปปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องงานหรือไม่ใช่เรื่องงานเลยเขาก็จะคอยช่วยดูภาพรวมเราให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ อันนี้มีได้คุยกับพีพีไหมอะเรื่องสัญญาก็มีมีคุยมีคุยครับมีคุยบ้างครับใช่ผู้ใหญ่เรียกคุยเรื่องสัญญาจริงจริงคุยแยกกันครับใช่คุยแยกกันเพราะว่าจริงๆสัญญาหมดไม่พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับคุยแยกกันแต่ว่ามีการคุยต่อสัญญาไปแล้วใช่พี่ใช่ครับของผมต่อต่อไปแล้วครับใช่เอาไม่งั้นพี่ถามว่าในวันนี้เป้าหมายของบิวอะ ของกินอยากทาอะไรอยะอยากเป็นนักเ้อาอยากเป็นนักแสดงนวันเนี้นัวันนี้นะน,นันะตอนนี้ในะนะวันนี้ผม <c oughs> ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับหลายๆลอย่างมากเลยงเงี้ยผมรู้สึกว่าตัว,ต,วตัวผมเองแบบมีความสุขทั้งคือถามว่าทํางานแสดงผมมีความสุขไหมผมมีความสุขมากนะหมายความว่าผมทําแปรรักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นความสุขในแบบที่ไม่ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะมีโอกาสที่ทาความงานแสดงแล้วมีความสุขแบบนี้อีกไหมอะไรย่างเงี้ยซึ่ง ก็ยังอยากทําอยู่ยังอยากทํางานแล้วมีความสุขแบบนั้นอีกหรือมีความสุขในอีกแบบหนึ่งอีกแต่ว่าเป็นความสุขจากการทํางานแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือผมว่ามันยากเราก็ยังรออยู่อะไรเงี้ยว่ามีงานอะไรที่มันจะมาปลุกไฟมาโม t ิเว t e เราได้ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยงานเพลงผมก็ยังแฮปปี้มากๆอะไรเงี้ยการทําเพลงมันเป็นผมรู้สึกว่ามันคือศิละปะการสื่อสารคนละแบบอะไรเงี้ยเพลงก็เพลงมันเหมือนเราเป็นผู้กกับเองเราเราลงไปเขียนเรื่องราวของตัวเราเองได้ได้เต็มที่อะไรเงี้ยมันเป็นโจทย์ของเรามันเป็นเรื่องราวของเรามันเป็น มันเป็นการเล่าเรื่องของมันเป็นเรื่องราวของเราอะไรเงี้ยครับส่วนการทําธุรกิจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือผมอย่างที่บอกคือแบบผมโตมาในครอบครัวที่แบบที่บ้านเราก็แบบทาธุรกิจอะไรเงี้ยรวมถึงผมก็เรียนบิสเนสคูลแล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับการทําธุรกิจอะไรเงี้ยผมว่าคือทั้งหมดทั้ง3อย่างผมรู้สึกว่าสิ่งที่สําคัญคือเรา drive การทําสิ่งนี้ด้วยความสุขคือคืออย่างอย่างแม้กระทั่งธุรกิจนะถึงแม้กระทั่งมันจะถูกถูกนิยามว่าธุรกิจนะผมยังรู้สึกว่าผมมีแพชชั่นที่จะทํามันแล้ววก็มมีคาสุขจ การประสบความสำเร็จข,ของผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเลขแต่มันคือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราได้ทําสิ่งเนี้ยเราได้ความรู้สึกนี้กลับมามันเรามีความสุข,ขครับเรามีความสุขผมมองอะไรแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยบิลกินพี่ขออนุญาถามเมื่อกี้บิลกินบอกว่าบิลกินต่อสัญญาไปแล้วตอนนี้สัญญาของบิลกินกับทานาดาวเป็นกี่ปีแล้ว,วลอ่ะบิลกินจริงๆของผมหมดหมดปีแล้วครับต่อปีหนึ่งมันห้าปีก็เหลือสี่ปีครับ กินพี่ถามต่อนิดนึงค่ะตอนนี้อ่ะตอนนี้ยังไม่มีเรื่องผลงานละครเนาะครับ <ผม S 2> เรื่องผลงานเพลงอ่ะกินตอนนี้ไตมารแรกจะมีอะไรให้แฟนๆได้มาฟังไหมเออจริงจริงจริงอ่ะตอนตอนแรกจะมีแต่ว่าพอดีมันมีเรื่องของการคุยดีเรคชั่นใหม่นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับขงของทางบริษัทก็เลยตอนนี้โปรเจกต์โฮไว้อยู่แต่ว่าก็มีโอกาสาที่จะหาทำลายใหม่ปล่อยปล่อยในปีนี้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมันเหมือนกับว่า เราเรามาเรามาเรียร์เรนจ์แพลนใหม่อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว,ว่ามีการเลื่อนเลื่อนแพลนปล่อยเพลงออกไปอยู่อะไรเงี้ยครับใช่สปอยได้ไหมว่าเป็นเพลงอะไรยังไงแนวไหนบ้างอ่ะบเพราะจริง,รงๆอยากสปอยแต่ว่ามันแบบเหมือนยังยังยังไม่นิ่งอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าที่ที่ที่เลื่อนไปเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเรายัางจูเนียร์ชั่นมีการแบบกลับมาแก้งานอยู่เพราะว่าเหมือนกับว่า คือเราเราก็าอยากจะทําให้มันออกมาดีที่สุดเขาก็อยากทําให้ออกมาดีที่สุดมาเลยเหมือนกับว่าต้องต้องมาหาสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกันอยู่อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยยังยังยังไม่ได้มีฟ i แนล Answer กับกับกับโปรเจกเพลงว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงเพราะตอนนี้เหมือนกับว่าก็กําลังลื้อกันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับี่ขอถามมีเรื่องนึงจ้าคอนเสิร์ตเนาะสส้นป็นเ้นเดือนนี้ออนไลน์อ๋อรับโมเมนต์เฮาสใช่ไหมครับ ใช่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมใกล้ถึงมันแล้วก็ตื่นเต้นครับก็มีการเตรียมตัวเยอะหมายความว่าเรียนเรียนร้องซ้อมซ้อมซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจริงๆแล้วจริงๆโมเมนต์เฮาส์มันเป็นมันเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ที่ผมว่ามันมันพิเศษมันมันมีความการใส่การแสดงลงไปในนั้นด้วยอะไรเงี้ยมันมันจะเป็นการที่เราไปร้องเพลงอยู่ในฉากที่มันเหมือนเป็นเป็นเหมือนฉากละครเลยอะไรเงี้ยมันมีความมันมีการเล่าเรื่องมันมี โมชันที่มันพิเศษกว่าแค่เพลงหรือคอนเสิร์ตท,ทั่วไปอะไรเงี้ยมนเลยเหมือนว่าค่อนข้างทัทนยมันเหมือนเราทําโชว์เลยครับใช่กินกินอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่กำลังรอผลงานเราทุกทุกอย่างเลยครับก็จริงๆยังยังยังตอนนี้ยังไม่ได้มีผลงานที่เหมือนกับว่าแน่แน่นอนที่ที่เหมือนกับว่าสามารถบอกไทม์ไลน์ได้เงยครับแต่ว่าจริงๆก็มีคุย แล้วก็มีการมีการคุยกับพี่ๆพี่ๆเขาก็พยายามหาโซลูชันแล้วก็หาหาหาโอกาสมาให้เราอยู่ะอะไรเงี้ยก็มีการปรึกษากันแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีงานที่แบบแน่นแน่นอนชัดเจนก็สามารถติดตามได้ทางแบบเพจน,นาดาวบางกอกหรือว่าโซเชียลม,มีเดียของผมได้เลยครับผมก็รออีกนิดนึงคิดคิด,คด,คด,คดว่าตอนนี้แบบทุกคนกาลังแบบทำงานหนักกันอยู่ะอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็จะมีแฟนมีทเท่าแฟนมีทช่วงเดือนเดือน <S <S เดือนอะไรแฟนมีท ได้แต่แฟนมีก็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 จะเคาะทำให้อีกทีนึงเหมือนกันเพราะว่าช่วงช่วงโควิดนี้ก็อย่างที่บอกแบบทําแบบรวนหลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแฟนไซด์ตามแบบเหมือนกับว่าจังหวัดต่างๆอะไรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับโอเคขอบคุณนะครับมิกกันนิเอ่ยเดี๋ยวกินนิดนึงครับผมติดท้ายแล้วก่อนปิดท้ายพีพีเป็นไงบ้างเขาเพิ่งปล่อยเพลงด้วยเป็นไงบ้างครับพีพีก็กำกำลังจะปล่อยเพลงวันนี้เขาก็ถ่ายชิ้นงานโปรโมทอยู่อะไรเงี้ยครับก็ เขาก็ตั้งตั้งใจทํามากนะเพลงนี้หมายความว่าเขาก็ไปทํางานกับทีมอ,อีกทีมหนึ่งที่ไม่ใช่ทีมเดียวกับอิสโอเคอะไรเงี้ยเขาก็ได้ไปลองทํางานแล้วก็ผมว่าเพลงนี้มันมีความเป็นตัวเขาอะไรเงี้ยมันมีสารตั้งต้นจากตัวเขาเขาเป็นคนคิดเขาเป็นคนเหมือนกับว่า,าวางเดเรคชั่นของเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วผมผม,ผมยังไม่ได้ฟังเพลงนะแต่ว่าผมเท่าที่เราเราเห็นเราเราเราได้ยินมามันก็จะเป็นเพลงที่ represent ความเป็นตัวเขาแหละแล้วเขาก็ ตั้งใจมากๆเลยครับก็ฝากเพลง PP ด้วยนะครับผมบิวกิ้นช่วงที่ PP ติดโควิดอ่ะมีเอฟเฟกอะไรกับร่างกายกายเขาบ้างไหมมีโอกาสได้คุยกับ PP บ้างไหม PP เหรอครับก็เท่าเท่าที่คุยเขาก็ก็ผมว่ามันเป็นอาการทั่วไปอะไรเงี้ยแบบมีไข้หนาวอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบลงปอดหรืออะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นอาการเป็นอาการทั่วไปแล้วพอกักตัวครบพาก็ก็ออกมาอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาหายปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะหายหายปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับใช่ฝากวิตเทลอีกทีเลยครับลูกได้ครับครับก็สําหรับวิตเทลอิมูไทม์นะครับผมก็เป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันอย่างอย่างเขาเรียกว่าทั้งภูมิคุ้มกันแบบทั่วไปและภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเจาะจงนะครับผมก็คือพูดง่ายๆคือนอกจากภูมิคุ้มกันทั่วไปที่ที่เราอาจจะได้ได้ไดรับจา,จ,าจาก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 อะไรที่แบบเป็นชีวิตประจวนของเราก็คือสิ่งที่มันลึกกว่าน,นั้นหรือเจาะจงกว่านั้นไม่ว่า วิยาอิมูทามก็ช่วยในเรื่องของ a d a p t i v e Immunity ด้วยอะไรเงี้ยครับรวมถึงมีเวทม์อันนึงก็ฝากให้ทุกฝากวิยาอิมูทามของทุกคนด้วยนะครับผมก็สามารถเพลย์เดอร์ได้แล้วตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับถึงวันที่5กุมภานะครับทาง w w w v i t a l t h a i l a n d c o m หรือว่ารายละเชียดของทางวิทยาวนะครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับ